ชุดแปลงหน้านะครับผมสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่ 2020 นะครับผม ตัวนี้แปลงจากFortuner ปี 2018 นะครับ สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับผมสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่ 2020 นะครับผมตัวนี้แปลงจากFortuner ปี 2018 นะครับผม สีขาวมุกนะฮะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ 2 ลูกแบบ LED นะครับผมแล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบดีไซน์ใหม่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น part อะไหล่แท้ทั้งหมดนะฮะสีโรงงานนะครับผม เป็นขาวมุกตัดสีดำนะฮะสไตล์ Legend นะครับผม ไล่มาจากตัวคิ้วไฟด้านหน้านะครับ ด้านบนจะเป็นตัวคิ้วไฟหน้านะครับผมสีดำเงานะครับผมต่อด้วยกระจังหน้าสีดำเงา แล้วก็ตัวโลโก้เรดาร์นะครับเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม ในโคมโปรเจคเตอร์นะฮะจะมีโปรเจคเตอร์ทั้งหมด 2 ลูกนะครับ ลูกแรกกับลูกที่2นะฮะจะเป็นไฟสูงนะครับผมส่วนด้านเป็นไฟต่ำนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นไฟสูงนะฮะที่เห็นเป็นไฟ Daytime Running Light อยู่จะติดตอนกลางวันนะครับผมส่วนตอนกลางคืนนะฮะจะเป็นไฟหรี่อยู่ด้านล่างนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมแบบ sequential light นะฮะตัวนี้จะเลี้ยวตามทิศทางการเลี้ยวของรถนะครับผม แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกแบบ LED ใหม่นะฮะพร้อมว่าไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับรับกับตัว part อะไหล่ของตัว Legender ที่เป็นสีดำเงาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวช่องลมนะฮะแล้วก็ตัวอกด้านล่างนะครับผม ตัวช่องลมจะเป็นสีดำเงานะครับผม ส่วนอกด้านล่างนะฮะ LK Auto ให้เป็นสีเทาดำนะครับผม เพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับตัวรถได้เป็นอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ส่วน Standard นะฮะจะเป็นสีบลอนด์นะครับผม ด้านหน้าหลักๆ ก็สวยงามแบบนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะครับ คันนี้ทำหลังคาดำด้วยนะฮะ เดี๋ยวแปลงเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวทำหลังคาดำต่อนะครับผมเป็นงานพ่นนะครับผม ด้านหลังจะมาพร้อมกับกันชนสีขาวมุกนะฮะ แล้วก็ตัวพลาสติกตกแต่งกันชนตัว L นะครับผม ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับผม ทาง LK ให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้รับกับตัวลิ้นด้านล่างนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับผม เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะฮะ มีไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับผม เป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential light เป็นไฟท้ายใหม่นะครับผม ดีไซน์ใหม่แล้วก็มีขอบ ไฟสีดำเงาด้วยนะครับผม เพิ่มมิติให้กับตัวไฟอย่างสวยงามนะครับผม ส่วนตัวคิ้วท้ายนะฮะ ตัวนี้ให้เป็นสีดำเงาพร้อมตัวโลโก้ Fortuner สีดำเงานะครับผม สวยงามพรีเมียมนะครับ พาดูรอบคันกันนะครับ สวยจริงๆเหมือนได้รถใหม่นะฮะคันนี้ ส่วนด้านในนะครับของเราก็ให้อุปกรณ์มาครบนะฮะตัวกุล้อนะครับผมกุล้อด้านในนี่เปลี่ยนให้ใหม่มาหมดนะครับผมตรงรุ่นสำหรับ Legender นะครับ ฝาปิดตรงนี้นะฮะ มีให้นะครับผม กุล้อมีให้ใหม่นะครับผม บางโคนด้านหลังมีให้ใหม่นะครับผม อุปกรณ์ครบๆนะฮะ แผ่นบังช่องลมตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนให้นะครับแผ่นบังหม้อน้ำตรงนี้ นะครับผมเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับผมท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้า Legender นะฮะแปลงหน้า Rocco แปลงหน้า Revo นะฮะสามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK Auto ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ